เย
สวัส้ดีค่ะทุกคน
สวัสดีค่ะ
เจอกันอีกแล้วนะคะ วันนี้กับ อุ้ยไม่ได้เปิดรายการมากี่ EP แล้ววัน
ไม่คลิปที่เราไม่ได้เปิดรายการพี่
อ๋อเหรอไม่เป็นไรไม่เป็นไรช่างมันเถอะ
เอามาคลิปนี้เลย
สวัสดีว้ายสวัสดีค่ะทุกคนพบกับกล้าที่จะ
react กริงกริงกริง
React นะคะ เมื่อกี้แต่จะตื่นเต้นไปหน่อยก็เลยไม่ได้เปิดรายการ
ว่าอยู่ลืมกริงกริงกริงอ่ะ
ใจเต้นตึกตักตึกตักเลย
นะคะ
วันนี้ค่ะ
วันนี้นะคะ EP ต่อไปนะคะก็คือ ปากบอม
ปาร์คบอมวู
เย
นะคะ
้
แม่บอมของเรานะคะ
้
เจ้าแม่มาแล้ว
เย้เย้เย้
ที่ร้องเพลงดังมากมาย You and I มากมายจริง นะคะวันนี้นางก็ comeback
มาในบทเพลง
โดเรมีฟาซอ
ลาซิโด
โดเรมีโดเรมี
ไม่ใช่
อ่ะคนละเพลงไม่ใช่
ซอล
คนละเพลงนะคะไม่ใช่
ไปไปไป
อ่ะไปเลย featuring กับชางโมด้วยน่าจะพอมาก
ไม่ การเสียเวลา
โอ้ แค่ดนตรีก็นะ
แต่นางเป็นคนเสียงแบบเสียงทุ้มๆเสียงใหญ่
เออใช่เสียงแบบแหบๆนิดนึงอ่ะ
우리 사랑은 이제 뒤죽박죽 so dizzy.
ๆสวยจัง
You give me a chronic headache, baby. 가 끔 넌 선을 넘어 날 떠나려고 해 goodbye.
อืม
근데 내 머릿속에 너로 가득해.
เพลงป้าบอมเลยแหละ
조금만 날 부드럽게 사랑해줘 my love.
ดนตรีดีมาก
Storms for the love. 이해하기 쉽게 내 맘을 연주해줘.
น้องยิ่งแต่เพลงเดียวเลยว่ะ
ใช่ไหม
อืมเออ
Yeah. 복잡한 건 싫 어 그
สวยค่ะ
냥 날 사랑해줘. Love me like
คิดถึงแม่มากหายไปตั้งนาน
Yeah, yeah.
อืม ต้องมี story แน่
นี่นั่ง อ้าว
เนี่ยต้องมี story
แบบ
แบบอันนี้
ตั้งแต่เด็กตั้งแต่จนมาแบบอัน
อืม
เราจะรักกันตลอดไป
นี้
forever เงี้ย
มันอาจจะดูนะ
어떻게 바이야처럼 쉬운 게 사랑이냐고.
โอ้
อ๋อ
ชอบช่างหมูวะ
Like this 연습이 필요한 클래식.
อ๋อไม่ใช่
แต่ก็น่ารักความรักแต่ละวัย
ไม่เออความรักแต่เราอะ
좀 이쁘지 말지 너 볼 때 심장이 떨리다가 못해 싫어. 널 보는 다 른 남자들 미소가 많아도 쉽게 짓지 마.
อืม
그 말을 어렵게도 연주하려 하는 나란 놈이 바보야.
โอ้
단순하게 사랑 My love.
อืมนกยูงนี่สื่อถึงอะไรอ่ะ
อันนั้นปะ ความรักที่แบบว่า
สวยงามเหมือนหางเงี้ยหรอ
ไม่ใช่ แต่มันน้องยูมันสื่อถึงความรักอะไรนี่แหละฉันจำไม่ได้
복잡한 듯 아름다운 너의 멜로디 Your love's like
ได้นะเมื่อกี้
Don't be complicated.
หืม นะคะ ดีมากชอบมากเป็นเพลงแบบฟังเรื่อยๆอะไรอย่างเงี้ย
ดี
เย้
นะคะนิวทำอะไรคะเมื่อกี้ น่ากลัวนะคะเมื่อกี้ นะคะก็ ถือว่าเป็นเพลงที่ดีเพลงหนึ่งนะคะ
ดนตรีได้
ดนตรีแบบ
ฟังเรื่อยๆอ่ะพี่เออ
ฟังชิวๆ
มัน
ฟังชิว
เออ
เมื่อกี้นิวหาวเพราะว่าน่าจะกล่อมให้หลับนะคะไมาคือเพลงนางแบบ
ๆรู้จักจะแอบแล้ว แอบแล้วแต่แก
ไม่คืออันนั้นมันเป็นเพลงแบบมันเอาไว้กล่อมอะไรประมาณเนี้
ก็
แบบ
ยเพราะแบบเออ
ไม่หลับ
เสียงสวรรค์ไงแบบ
ใช
เค่ลิ้ม
อยากไปดูคำแปลแล้วรู้สึกมันต้องเกี่ยวกับความรักอะไรสัก
ใช่
อ่าใช่
อย่างหนึ่ง
ต้องเกี่ยวแน่
ใช่
แล้วที่ชอบอย่างหนึ่งอย่างแบบพูดเลยแบบใน MV มันจะมีเหมือนเอาท่อนเนื้อเพลง
อืม
มาใส่ไว้อะไรที่มันขึ้นเนื้อ
ๆอ๋
เออ
เพลงอะ
อ
เออเออ
รู้สึกว่า
Don't complicated เลยนะ
เอออะไรประมาณเนี้ยรู้สึกว่ามันสามารถแคปเอาไปลงแบบอะไรก็ได้ <laughs> รู้สึกว่าดีรู้สึกว่า MV ดีเดีย
เออ สร้างคอนเทนต์ในการสร้างคอนเทนต์
รู้สึกว่าดี
นะคะก็
อะไรเนี่ย
หาวอีกแล้ว
หาวอีกแล้วอ่ะ
น่าจะง่วงส่วนตัว
เพราะว่าเพิ่งกลับมาจากทำงานอะไรอย่างเงี้ยเออ ขอโทษแทนนิวด้วยนะคะนางง่วง ลากอยู่ดีเดี๋ยวก็ลากนางมาทำ react กันแหละเออ
ไม่ฉันลากเธอมานะ
เออ
พี่ปื้มอยากทำ react ทักแชทไปหาพี่ปื้มเลยจะทำ
อืม
react พี่ปื้ม
เออเพราะว่าหายไปนานมาก
พี่ปื้มเร็วๆนี้แหละ
อืม
กูก็รอไปสิ <laughs> ค่ะก็เพลงนี้เราจะให้ในกี่คะแนน
อ่ะฮะ ฉันให้8ค่ะ
แปดแสมแสม
ให้ 7.5 ค่ะ
เพราะหาว
อืม
ให้ตัวคือหมายถึงคะแนนของตัวเอง
ไม่ ใช่เพราะว่าแบบไม่ใช่ <laughs> เราให้เพราะว่าแบบ มันก็ฟังได้เรื่อยๆแต่ก็แบบ
อืม มันอาจจะไม่กระตือรือร้นมากกว่าเพราะว่าแบบเออ
เอื่อยไปด้วยนิดนึงแบบ
แต่ฉันชอบนะ
ใช่
ฉัน
ดีดี
ก็ชอบ
ชอบส่วนตัวด้วยแหละเออชอบป้าบอมส่วนตัว
ดีดี ท่อนแรปท่อนแรปก็เลิศ
ชอบดนตรีท่อนแรกที่มันแบบเติงเติงอะไรเนี่ยเออมันจะมีแบบอะไร
เออ เออเออ ชอบท่อนชางหมุมวะแบบ
แย่
แรปแรปดีแรปดีค่ะ
อยากเห็นหน้าคนแรปอ่ะ
ชางโมเหรอชางโมดังนะไปสามารถหาได้นะคะ
ก็หาสิ
โอเค
อยากรู้ล่ะ
ขอโทษได้ไหมล่ะ
อ่ะ เรื่องตีกันนะคะวันนี้ก็จบลงเพียงเท่านี้นะคะยังมีอีกวงหนึ่ง
ใช่ ยาวๆไปค่ะ ยาวๆไป
พูดเลยว่าเป็นวงที่ ดิฉันชอบที่สุดแล้วละมั้งถ้าจะพูดอย่างนี้
แล้วก็แบบคุ้นๆแล้วหรือเปล่าว่าวงที่นานๆแบบพี่ปื้มก็ชอบไม่เยอะไม่กี่วง
เออ ใช
แล้วก็
่แล้วก็เพิ่งมาวันนี้มันก็มีไม่กี่วงหรือเปล่า
วง วงอะไรนะก็รอติดตามคลิปต่อไปนะคะ
เราต่อเวลาที่ต่อไปนะคะวันนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe ด้วยนะคะทุกคนบ๊ายบาย
ขอบคุณค่ะบ๊ายบายสวัสดีค่ะ
อันยองสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ